บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดี ทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี วันนี้มากับนายพรานล่าปลา ไปดูลาดลาว เอฟ ซี ลาดลาวตรงห้วยมีปลาหรือเปล่านะครับผม ห้วยนี่ก็เป็นต่อจากห้วยที่นาผมครับ เอฟ ซี นาของลุงซูนะครับผมดู นี่คือกองกองปุ๋ยครับไม่ใช่กองธรรมดาครับนี่ ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยหมักของแกนะครับผม อืม มันจะมีหลุมอยู่ตรงนี้ มีหลุมอยู่ปลาเยอะมากเลย เราจะไปดูทำเล เอฟ ซี นะ ดูทำเล เหมาะแก่การลงปลาหว่านแหหรือเปล่าครับผม เราเช็คดูก่อนครับผม ใช่นี่นี่มันกว้างเนี่ย บมีตรงแคบๆอยู่ นี่อ๋อตู้มีตู้อยู่นู่น มีปลาเยอะอย่างนั้นเนี่ยเอา โน่นตรงนู้น มีตู้ตรงตู้บนไปเดินไป ตรงนี้น่าเงียบเลย ไปสิฝั่งโน้นนะครับมันมีอยู่ ตรงที่เห็นเมื่อวานเมื่อก่อนผมเดินเลาะเห็นอยู่ นะครับ ทำเหมาะก็จะ เตรียมแหเตรียมดาง พร้อมลุยนะครับผม เราไปดูด้านลาวก่อน นี่ที่ตรงที่เป็นหลุมตรงนี้นะครับผมวันนั้นปลาเยอะมากนะปลาช่อนนะครับผม ช่อนตัวไซส์ละเอ่อไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเยอะนะครับผม ไปจอบดูก่อนส่องดูก่อน เอฟ ซี ดูลาดลาว โอ้มีกระรอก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  กระรอกกระรอก ตรงนี้เนี่ย นี่น้ำจะเพิ่มเนี่ย ไปดูเข้ากันนะว่า มีช่อนหรือเปล่า
นี่นะ
อืม
เจอแซงไป
น้ำแห้งแล้ว นี่ปลาตรงนี้อะไร เชื่อมีมีปลา ปึ๊บ โอ้โหเดี๋ยวอยู่นี่น้ำสั่นเลยนี่เว้ย นี่นี่น้ำน่ะ ดูน้ำสั่นแล้วน่ะปลาแล้วน่ะ นี่ตรงนี้นี่ ตรงนี้สิมันเป็น หลุมหลุมแล้วขาดน้ำมันขาดแล้วนะครับน้ำมัน เอ่อขาดจากกันแล้วนะครับผม ทำต้องเอาด่างเลย มีปลาป่ะมีเนาะ แต่ว่ามันไม่เหมาะเนาะ ไปดูเฉยไปดูเฉยนะครับผม ก็ ดูลาลาว กลัวมันจะมีรูเนี่ยมีรู ปลาจะเข้ารู ครับผม
ก็ถึงรุ่นตีอะไรก็
ไป
ฮะ
ไป
เนี่ยตะกี้ยังเจอเลย
เดี๋ยวไกลเดินเดินเดินบอกเดินไป เดินไปก็ได้ไป เออไป โอเคนะผม ไปชมลาลาวนะครับพี่ เดี๋ยวพาเดินชมห้วยเลยห้วย ที่ต่อจากกับห้วยผมนะครับ เอฟ ซี ผ่านนาผมนะครับผ่านตัวนี้ก่อนนะครับผม มันจะเหมาะแก่การลงปลาหรือเปล่าครับ โอ้ปลาตรงนี้ ดูน้ำสันน้ำกระเพื่อมแล้วนะ เพื่อมปลาแล้วนะ นี่ครับผมโอ้ปลาตรงนี้หมดเลยเนี่ยว่าเนี่ย นี่นะครับผม เอาเอายากหน่อยนะครับเพราะมันมีต้นต้นผือ เอายากหน่อย เออ ตรงนี้ ที่ปลาเยอะชัวร์ครับแต่ว่ามัน เอาเอายากนะครับผมอีกที มันมีรูตรงนี้อยู่นะครับผม โอเคนะผม ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมรอ โอ้ปลาดูปลาสิปลา รอสวัสดีครับ